ว พี่เริ่มเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ท้องทะเลแห่งหนึ่ง แอเรียลที่กำลังเล่นน้ำอยู่กับเพื่อนๆของเธออย่างมีความสุข ได้พบเจอเข้ากับอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่กลางทะเล พวกเธอได้พบกับเจ้าชายรูปงามที่ลอยมาติดกับขอนไม้กลางทะเล แอเรียลที่พยายามปลุกเจ้าชายที่หมดสติ แต่ก็ไม่เห็นวี่แววที่จะฟื้นขึ้นมาแม้แต่น้อย เธอจึงคิดที่จะว่ายน้ำพาเขาไปส่งยังชายฝั่งใกล้ๆ แอเรียลที่ได้ช่วยเจ้าชายไว้เกิดตกหลุมรัก เธอจ้องมองใบหน้าเขาพลางร้องเพลงไปด้วย
I wanna be what people are. I wanna see, wanna see.
เจ้าชายเอริกที่ได้ยินเสียงจึงตื่นขึ้นมา ทำให้แอเรียลนั้นตกใจและหนีลงทะเลไป เจ้าชายพลางครุ่นคิดและได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจ และเดินทางกลับเข้าเมืองไป หลายวันต่อมา แอเรียลที่คิดถึงชายที่เธอรักจึงอยากขึ้นไปบนบกอีกครั้ง
แอเรียล อย่าขึ้นไปบนบกอีกเลยนะ
ไม่ ฟลาวเดอร์ ฉันจะไป
โอ้ยเจ้าเด็กนี่ไม่ฟังเลย ฉันไม่อยากโดนพ่อแกดุเป็นครั้งที่100แล้วนะ
ขอแค่ครั้งเดียวเถอะ ขอร้องละลุง
แกก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ บอกไม่คือไม่ไง
แอเรียล
ท่านพ่อ
นี่จะขึ้นไปที่บกเยอะหรือบอกว่าไม่ก็คือไม่ไง
แต่ข้ามีคนที่ข้าอยากไปเจอให้ได้ดิท่านพ่อ ไม่สนแล้ว ข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
I want more.
ท่านพ่อคะ อย่าโกรธน้องเลย เดี๋ยวข้าจะช่วยคุยกับน้องอีกแรง
แอเรียลที่กำลังหลงผู้ชายอย่างหัวปักหัวปำจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากแม่มดผู้หนึ่ง
อ้าวว่าไงจ๊ะแอเรียล มาที่นี่มีธุระอะไรหรือ
พอดีว่าข้าอยากขึ้นไปบนบกเพื่อไปเจอใครบางคนน่ะท่านเออร์ซูล่า แต่ถ้าขึ้นไปทั้งๆที่มีหางนางเงือกแบบนี้ก็คงจะไม่ดี ช่วยทำให้ข้ามีขามดหน่อยได้ไหม
ดูท่าว่าจะไปปิ๊งกับใครเข้าแล้วเลยสินะ <laughs> ได้สิ แต่มีข้อแม้สองอย่าง คือ 1. เจ้าต้องแลกขากับเสียงของเจ้า 2. ถ้าเจ้าชนะใจชายคนนั้นใน3 วันได้ เจ้าจะได้อยู่บนบกตลอดไป และใช้ชีวิตกับคนที่เจ้า lovely ที่สุดในโลกเลยจ้ะ
แล้วถ้า ข้าทำไม่ได้หรอก
ถ้าไม่ได้ เจ้าจะกลับเป็นนางเงือกเดิมๆและต้องตกอยู่เป็นทาสผู้รับใช้ข้าอีก รู้แบบนี้แล้วยังอยากให้ข้าช่วยอยู่ไหมล่ะ
ได้ แลกกับอะไรก็ได้ ข้ายอมทั้งนั้น ขอบคุณนะท่านอูซูล่า
แล้วเจ้า ก็กลับไปด้วยล่ะอย่าทำให้ข้าผิดหวัง
เจ้าชายที่ยืนอยู่ชายฝั่งทะเลเพ้อถึงแอเรียลทุกวันหลังจากที่เธอช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เจ้าชายที่เดินเหม่อลอยอยู่นั้นก็ได้พบกับแอเรียลที่เพิ่งขึ้นฝั่งมา
เจ้าทำไมหน้าตาคุ้นๆ หรือว่า เจ้าคือหญิงสาวที่ช่วยข้าไว้ใช่ไหม เออ ทำไมเจ้าถึงไม่พูดล่ะ เอาเป็นว่าไปพักที่วังข้าก่อนนะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง
เมื่อทั้งคู่ได้พบกันอีกครั้ง ดูเหมือนว่าความรักของทั้งสองคนจะก่อตัวขึ้น เออร์ซูล่าที่รู้เรื่องนี้เข้าจึงคิดวางแผนให้ความรักของทั้งสองล้มเหลว เออร์ซูล่าจึงได้ปลอมตัวเป็นสาวงามและเปล่งเสียงอันไพเราะที่ขโมยจากแอเรียลมา เจ้าชายที่ได้ยินเสียงนั้นจึงถูกสะกดจิตให้หลงรักและทิ้งแอเรียลไปอย่างง่ายดาย
ทำไมกัน ทำไมเจ้าชายถึงมารักข้าล่ะ แล้วแบบนี้ข้าจะทำยังไงดี
ข้าหลงรักเจ้าเข้าแล้ว ข้าอยากให้เจ้ามาเป็นเจ้าสาวของข้าได้หรือไม่
ได้สิคะฉันรักท่าน
วันต่อมา เมื่อเจ้าชายเอริกและเออร์ซูล่ากำลังจะแต่งงานกัน ทันใดนั้นเองราชาไบรตันที่รู้ข่าวของลูกสาวจึงเดินทางมาช่วย
ทุกคนต้องอยู่ในวางเดี๋ยวนี้ทหารไปจับตัวเออร์ซูล่าไว้
อย่าทำอะไรข้านะ ไม่ ไม่
แอเรียล
ส่วนแกที่จะทำร้ายลูกสาวฉันบทลงโทษคือประหารชีวิตเท่านั้น
อย่านะคะท่านพ่อ ข้าให้อภัยเธอ
ได้ที่ไหนล่ะ มันคิดจะทำร้ายลูกเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านพ่อ ข้าเรียนรู้ที่จะให้อภัยคน แล้วชีวิตของเราจะมีแต่ความสุข เพราะฉะนั้นหนูไม่เป็นไรจริงๆค่ะ และ ข้าจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักจริงๆสักที
คติประจำใจของเรื่องนี้ จงเลือกความเข้าใจมากกว่าความแค้น แล้วคุณจะพบสันติสุขที่แท้จริง